สวัสดีครับพบกับ Bumper to Bumper ฮะวันนี้ฮะเราอยู่กับ Mazda BT-50 New Mazda BT-50 นะครับผมวันนี้เรามีทั้ง 2.2 ลิตรนะครับและก็ 3.0 ลิตรนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยกันที่แก่งกระจานตามไปดูครับระหว่างเส้นทางมีอะไรสนุกๆอย่างแน่นอนลุยครับ เอาครับเพื่อนๆฮะตอนนี้ฮะเราก็ออกเดินทางกันแล้วนะครับจากเกษตรนวมินทร์นะเราอยู่บน Mazda New Mazda BT-50 นะครับผมก็ คันนี้นะเป็นรุ่นท็อปสุดนะที่เราได้มานะครับเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับผม 190 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดไม่ได้ 8 สปีดนะเพื่อนเครื่องนี้เป็นเครื่องเดิมนะเป็นเครื่องเดิมเครื่องใหม่จะเป็น 2.2 นะครับผมกับเกียร์ 8 สปีดเครื่องนี้เกียร์ 6 สปีดนะครับเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ 190 แรงม้าก็ การเดินทางนะครับก็เราจะมุ่งหน้าสู่แก่งกระจานเราออกมาเราเพื่อเราหลีกเลี่ยงพระราม3พระราม2นะเราออกมาทางนครปฐมลาดลีนะครับผมราชบุรีออกมาทางนี้แล้วก็เดี๋ยวดิ่งตรงไปที่เพชรบุรีนะครับผมเราไปทำกิจกรรม CSR กันนะครับผมก็ไปปล่อยปลานะครับไปปลูกป่าอะไรอย่างเงี้ยนะกับ Mazda เขา เมื่อกี้เราผ่านมานะครับก็เรียกได้ว่าถนนนะครับก็ มีหลากหลายพื้นผิวอยู่นะครับผมเราวิ่งมาเนี่ย ซึ่งสังเกตได้ว่าระบบช่วงล่างนะยกมาจาก Isuzu นะครับ 100% นะครับผมเขาเหมือนกันหมดเลยแตกต่างกันที่ดีไซน์เท่านั้นเองนะครับผมดีไซน์ภายนอกนะฮะเราเริ่มจากดีไซน์ภายนอกนะผมมองว่านะดีไซน์ภายนอกผมชอบของ Mazda มากกว่า Isuzu นะเพราะมันดูวัยรุ่นนะครับมันดูวัยรุ่นมันดูสปอร์ตมันดูสปอร์ตมันดูไม่รู้แล้วแต่ใครมุมมองของแต่ละคนนะครับบางคนอาจจะมองว่าอีซูซุสวยกว่านะบางคนอาจจะมองว่า Mazda สวยกว่าความสวยมันไม่เท่ากันนะฮะของแต่ละคนนึงนะฮะพอมาอยู่ที่ภายในเนี่ยมีการตัดฟังก์ชันออกไปหลายอย่างนะอันเนี้ยที่วางแก้วตรงเนี้ยหายไป เฮ้ยมันเป็นบางทีผมว่ามันจำเป็นนะว่าวางแก้วไว้ตรงช่องแอร์ตรงเนี้ยด้านมันหยิบง่ายฮะมันหยิบง่ายนะฮะซึ่ง จากที่ดูจากรูปแล้ว Isuzu D-Max มีนะครับ D-Max เขามีนะฮะอันนี้แต่หายไปนะครับผมวัสดุนะครับภายในดีไซน์ผมก็ว่าดีไซน์ดูสปอร์ตดีดูเท่ดีนะครับสำหรับตัวท็อปตัวนี้นะครับก็เป็น two-tone นะครับเป็นส้มตัดดำนะครับผมก็ดูสวยดีหน้าจอตัวนี้เล็กไปหน่อยหนึ่ง9นิ้วนะครับ9นิ้วแต่แหมเดี๋ยวนี้มันก็เล็กไปสำหรับเดี๋ยวนี้นะสมัยใหม่นะครับแต่มันก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วแหละแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันบอกองศาของตัวรถเข้ามานะครับอยู่ตรงนี้มุมลาดมุมเอียงบอกมาหมดนะครับอยู่ใต้หน้าจอตรงนี้นะฮะหน้าจอแสดงผลก็เป็นมีดิจิตอลอยู่ตรงกลางแล้วก็มีอนาล็อกซ้ายขวายังมีอยู่ยังมีใช้อยู่นะครับผมนะมี paddle shift มาให้นะครับพวงมาลัยก็เป็นดีไซน์ของทาง Mazda เขาทั้งหมดนะครับนะ wireless charge ไม่มีนะไม่มีให้นะครับไม่มีนะฮะระบบขับเคลื่อน4ล้อนี่อยู่ตรงนี้นะครับปรับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงใต้คอนโซลนะครับผมนะ ตัวแอร์นี่ก็เป็น แยกซ้ายขวานะเป็น dual zone นะก็ แยกความเย็นได้นะครับนะฮะนี่นะครับเป็น2โซนนะฮะแอร์หลังมีมาให้นะฮะผมด้านบนนะครับก็บุ เป็นสีดำนะครับเพื่อให้ดูรถดูสปอร์ต นั่นเองนะครับเมื่อกี้เราวิ่งมานะฮะก็ผ่านถนนที่บอกนะฮะก็เป็นถนนมีหลากหลายพื้นผิวนะบางช่วงก็เป็นแบบขรุขระบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะช่วงล่างเขาปรับเซตมา ให้นุ่มนวลนะครับผม เน้นความนุ่มนวลเป็นหลักแล้วกันนะครับมันก็บางทีเรา วิ่งผ่าน ถนนที่มันไม่เรียบนะฮะ มันก็จะ เด้งๆเมื่อกี้ผมนั่งหลังมาด้วยแหละมันก็จะแบบอยู่อย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเบาะด้านหลังตั้งตรงไปนิดนึงนะฮะซึ่งมันเป็นปกตินั่นแหละนะครับของรถกระบะนะครับผมเบาะมันก็เป็นแบบนี้แหละแต่ โอ้โห ไอ้รถกระบะจากประเทศจีนต่างๆที่เขาเข้ามาเนี่ยพวกมันเขาปรับฟังก์ชันการนั่งมาได้ดีนะ มีองศารับ ได้ดีนะได้ดีนั่งสบายนะครับนะก็อันนี้ก็นิดนึงนะมันหลังตรงไปหน่อยนึงนะฮะนะแต่พอมานั่งด้านหน้าเมื่อกี้มาขับมาตอนนี้มาขับแล้วนะเบาะคู่หน้าเนี่ยนั่งสบายดีเหมือนกันนะครับผมปีกกว้างดีนะครับผมแล้วก็กระชับตัวนะครับนะเบาะปรับไฟฟ้านะตรงนี้ นะ เราออกเดินทางมาก็ สักระยะแล้วนะอัตราเร่งเร่งทรงเร่งแซงเครื่อง 3,000 น่ะมันเหมาะกับ วิ่งต่างจังหวัดแบบนี้อยู่แล้วแหละเพื่อนๆนะครับมันวิ่งสบายๆชิวๆไปอยู่แล้วนะครับผมแรงเหลือเฟืออยู่แล้วนะฮะ ก็ เขาบอกว่าเขาประหยัดน้ำมันได้ถึง14กิโล 14.3 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะกิโลเมตรต่อลิตรเลยนะเดี๋ยวเรามุ่งหน้านะ ไปทำ CSR ก่อนนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยวิ่งเส้นทางธรรมชาติกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางถนนเป็นแบบเนี้ยมีแบบนั่งแบบมีดีดๆเด้งๆนิดๆนะครับ นะนุ่มๆโครงๆหน่อยๆนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูในเส้นทางธรรมชาติว่า พอมันไปอยู่เส้นทางแบบ dirt แล้วเนี่ยมันจะ เป็นยังไงสำหรับช่วงล่างแบบนี้แล้วก็เครื่องยนต์ที่ 3.0 นี่ขับสนุกขนาดไหนไปดูกันต่อครับไปครับ แห่งชาติแก่งกระจานนะครับเราผ่านประตูนะครับเก็บ ค่าเข้าเรียบร้อยแล้วนะฮะคนละ60 บาทครับแล้วก็ค่ารถ30 บาทนะครับผมค่าเข้าไปดูอุทยานแห่งชาตินี่เลยโอ้โห สวยงามชุ่มเขียวดีนะฮะนี่แล้วก็สวยด้วยนะครับอ๋อ อุทยานแห่งนี้สัตว์ป่าเยอะกว่าที่เขาใหญ่อีกนะบอกให้มีหลากหลายสายพันธุ์นะมีเสือดาวด้วยนะเสือดาวมีหมีนะฮะ มีช้างเยอะเลยนะฮะ เราขับขึ้นมาในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมาสักระยะหนึ่งนะฮะเส้นทางในช่วงนี้นะฮะก็จะเป็นเส้นทางที่ขึ้นและลงเขานะครับผมไปโค้งนะครับทั้งโค้งแคบโค้งกว้างนะครับโค้งยูเทิร์นสลับกันไปนะครับพละกำลังของตัวรถนะฮะ 3.0 คันนี้ไม่ต้องบอกเลยครับว่าขึ้นได้ไหมมันขึ้นได้สบายอยู่แล้วฮะเพราะว่าพละกำลังเหลือเฟือเลยนะครับนะก็ในระบบของช่วงล่างนะครับที่ปรับเซตมาก็ปรับเซตมาได้นุ่มนวลดีก็ถ้าเข้าด้วยความเร็วเนี่ยแล้วโค้งลึกๆเนี่ยจะมีอาการโคลงให้ได้สัมผัสบ้างนะฮะแต่ก็เอาอยู่ควบคุมง่ายนะครับผมพวงมาลัยนะฮะน้ำหนักกำลังดีนะฮะน้ำหนักกำลังดีแล้วก็นะครับเบรกในการลงเขาแบบนี้นะฮะโอ้เรียกได้ว่า ไว้ใจได้อย่างแน่นอนและที่สำคัญฮะเขามี paddle shift อยู่ตรง พวงมาลัยนะครับทำให้เราสามารถใช้ engine brake ได้นี่เป็นไงเป็นไงสบายเลยนะครับเวลาลงเขานี่ change เกียร์ได้นะครับผมนี่ change เกียร์ได้ปูปู ขึ้นเขาก็ change เกียร์ลงต่ำได้นะครับนะสบายครับอันนี้ขึ้นเขาบอกถามว่าขึ้นได้ไหมดูได้สบายหายห่วงนะครับผมเร่งแซงบนเขาสบายนะครับ ไม่ต้องรุ้นให้เหนื่อยเลยนะครับเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งน่าจะ เข้าสู่เส้นทางธรรมชาตินี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เอา New Mazda BT-50 ไปลุยแล้วมันจะมันขนาดไหนครับ ตอนนี้ฮะเราเดินทางมาถึงเขื่อนแก่งกระจานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ด้านหลังของเรานี่กำลังปล่อยปลาอยู่นะครับลงไปในเขื่อนนะครับเป็นพันธุ์ปลาที่อยู่ในนี้อยู่แล้วนะฮะมีหลากหลายพันธุ์มากเลยนะครับผมไม่ใช่ alien species นะเดี๋ยวเราลงมาดูกันตอนนี้เราอยู่กับ 3.0 นะครับ นี่ และนี่คือหน้าตาของ 3.0 ครับเพื่อนๆฮะไฟหน้าใหม่นะกระจังหน้าใหม่นะทุกอย่างใหม่หมดนะฮะตรงนี้นะฮะ ทุกอย่างใหม่หมดตรงนี้นะล้อแม็กนะฮะใหม่นะฮะสีดำดำดำแบบดำด้านเลยเท่ๆเลยหูช้างเป็นสีดำเงาเห็นไหมฮะแล้วชุดแต่งนะฮะ roll bar หลังก็จะเป็นสีดำเงาแบบเขียน BT 50 ด้วยแต่นะครับ หนึ่งไฮไลท์ของเจ้า New BT 50 อันนี้ก็คือ New Mazda BT 50 เนี่ยฮะเขามีเครื่องยนต์ใหม่นะฮะก็คือเครื่องยนต์ 2.2 อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะฮะ163 แรงม้านะครับผม 400 นิวตันเมตร หน้าตาของเขาคือแบบนี้ฮะ ดูมันคล้ายๆกันใช่ไหมครับคล้ายๆกับ 3.0 แต่ 3.0 มีชุดแต่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะฮะด้านล่างเขาจะเป็นชุดแต่งนะครับเป็นชุดแต่งเป็นสีดำนะครับตรงนี้นะฮะชุดแต่งสีดำแล้วก็เป็นซุ้มล้อตรงนี้ขึ้นมาเพื่อนๆที่ซื้อ 2.0 ตัวท็อปตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.2 เฮ้ยเพื่อนๆที่ซื้อ 2.2 นะครับตัวท็อปตัวนี้นะครับสามารถ เปลี่ยนนะครับ เป็น 3.0 ได้นี่ไม่ว่าอะไรเปลี่ยนคือใส่ชุดแต่งของ 3.0 ได้ทั้งหมดนะครับราคาอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทได้ครบรอบคันเป็นแบบตัว 3.0 ตัวท็อปเลยนะฮะแต่ 3.0 ตัวท็อปเลยเหมือนเป๊ะเลยนะฮะแต่ภายในก็จะเปลี่ยนยากหน่อยนะครับเพราะเบาะเขาต่างกันนะมาดูกันที่เบาะภายในเบาะภายในที่นี่ เบาะภายในตัว 3.0 เป็น two-tone นะครับเป็น two-tone เป็น ตัว 3.0 เป็น two-tone แล้วก็เป็นหนังกลับตรงกลางแต่เนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับ 2.2 เป็นเบาะผ้านะครับแต่ลายเบาะผ้านี่สวยเหมือนกันนะครับเบาะทรงเดียวกันนะครับแต่เป็นเบาะผ้าแต่ผมชอบเบาะผ้ามากกว่านะดูเท่ดีนะฮะมันดูสิแล้วก็ด้านบนนะฮะด้านบนจากสีดำก็เปลี่ยนสีเทาแล้วนะฮะ ประมาณนี้แตกต่างกันประมาณนี้แล้วเดินได้ไม่มีสีส้มนะครับประมาณนี้เลยนะครับหน้าจออะไรเท่ากันหมดนะฮะ 202 เป็นขับเคลื่อน2ล้อแล้วมีอีก1คันนะเดี๋ยวผมหาก่อนนี่ Freestyle Cab เพื่อนๆอันนี้เพิ่งเคยเห็นเลยนะผมเพิ่งเคยเห็นตัวจริงๆขึ้นมาเพราะว่าในงานที่ผ่านมาเนี่ยมาด้าเขาไปโชว์เขามีแต่ 2.2 3.0 ใช่ไหมแต่เป็นตัว4ประตูทั้งหมดนะครับแต่ตัวนี้เป็น Freestyle Cab เพื่อนๆหน้าตาเหมือนกันเลยแต่ไฟ ตัวนี้เป็นไฮโดรเจนเห็นไหม ไฟตัวนี้ไม่มี LED ใช่ไหมเป็นไฮโดรเจนนะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับเป็นไฮโดรเจนไฟเลี้ยวอยู่นะครับตรงนี้ลงมานะครับ ล้อแม็กนะครับเล็กลงมาย่อขนาดย่อลงมาแต่ลายคล้ายๆกันลายเดียวกันนะครับนี่ Freestyle Cab นี่ นี่ตัวเปิดอยู่ตรงนี้นี่ อันนี้คือ Freestyle Cab ครับก็เบาะนะครับด้านในก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับไม่มีปรับไฟฟ้านะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับตรงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าไม่น่าใช้นะครับกับตัวเจ้า Freestyle Cab นี้หน้าหล่อนะครับหน้าหล่อท้ายหล่อมาแล้วนะครับนี่ดู ในงานด้านท้ายเนี่ย นะ หน้าหล่อท้ายหล่อมาแล้วนะฮะนะ ข้างๆกันก็คือ 2.2 นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราไปกลับที่ 2.2 เขาจะไม่มี roll bar เห็นไหมนะประมาณนี้นะประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับในเส้นทางธรรมชาติไปครับ ครับตอนนี้ครับเราสุดเส้นทางลาดยางเส้นทางซีเมนต์เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับเราอยู่ในเส้นทางธรรมชาตินะครับเป็นเส้นทางธรรมชาติ แบบเบาๆนะฮะด้านหน้าของเรานี่คือแอ่งน้ำตื้นๆสั้นๆ sample ก่อนนะฮะนี่เป็นไงลงมาลุยกันกับยาง ตัว all terrain นะฮะที่เขาให้มานะครับผมนี่ยางเดิมติดรถนะครับนะมา ลุยแบบเบาๆเล่นๆกันสนุกๆนะฮะก็ระบบช่วงล่างนะที่ ด้านหลังเป็นแหนบซ้อนนะครับเพื่อ เป็นแหนบแบบยาวเนาะเน้นความนุ่มนวลเน้นการมันนุ่มนวลแล้วเน้นการบรรทุกไม่ได้เน้นการบรรทุกเน้นความนุ่มนวลนะครับเน้นความนุ่มนวลด้านหน้าเป็นแม็กซันนะครับผมก็ เรียกได้ว่าให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้
ฝากมาถ่ายให้ต่องนะครับ
พอสมควรเลยทีเดียวนะครับในการขับออฟโรดนะฮะ ช่วงล่างที่นุ่มนวลนี่ได้เปรียบนะเพราะว่ามันจะแบบไม่กระเด้งกระดอนมากมายเท่าไหร่นักนะครับผม
ซ้ายมือขวามือนะครับสังเกตดีๆนะครับ จะมีฝูงค่างแล้วนะครับ
นะ นี่นะครับเราก็เข้ามาในป่าแล้วดูบรรยากาศนะครับเพื่อนๆฮะ
ฝูงค่างนะครับ ฝูงต้นไม้นะครับ ลองชะลอรถดูนะครับ
<laughs> เขาบอกมีฝูงค่างนะฮะฝูงค่างเนี่ยเราต้องอยู่บนต้นไม้ฮะนะอันนี้เราโอ้ป่าอุดมสมบูรณ์มากนะฮะแล้วก็เส้นทางตอนนี้ก็ยังเบาๆอยู่นะครับก็เป็นทาง
ห้วยที่สองนะครับน้ำจะกว้างหน่อยนะ
แบบ เล็กๆลูกรังแบบ
ขอดูลายทีละคันนะครับ
เป็นหลุมเป็นบ่อเล็กๆนะฮะตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ขับ2อยู่นะครับอยู่ขับ 2อยู่ยังไม่ต้องใช้ขับ4นะครับยังไม่ต้องใช้
ขอถ่ายภาพ
4 high นะครับแต่ 4 high ก็ถ้าจะปรับก็ปรับได้นะเพื่อนๆไปได้แค่วิ่งอยู่ปรับได้เลยนี่หมุนปั้งนี่เคลื่อน 4 high แล้วนะครับ เนี่ยรอไฟตรงนี้กระพริบดับ ติดสว่างขึ้นมาก็ ใช้อยู่ในโหมดของ 4 high นะครับอ่ะนี่ติดแล้วอยู่ในโหมดของ 4 high แล้วเพื่อนๆนะด้านหน้าคือแอ่งน้ำแอ่งที่2แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ใน โหมดของ 4 high แล้วนะเดี๋ยวเราก็ ลุยเลยว่าเพื่อน เดี๋ยวเรารอให้เพื่อนๆช่างภาพ พี่ๆเขาลงไปก่อนนะครับแล้วเราก็จะลงตามนะตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะได้ภาพพอดีนะครับนี่บ่อนี้โอ้โหลงลุยเลยครับ ไอ้ครับ แหม เบาๆตื้นๆนะฮะเบาๆนะฮะโอ้ อันนี้รถเก๋งมา ลำบากนิดนึงแล้วนะฮะเพราะว่าเส้นทางมันเป็น หลุมบ่อค่อนข้างที่จะลึกกว่าโซนแรกแล้วตอนนี้นะฮะ เราจะวิ่งเข้าไปในนี้ประมาณ3 กิโลนะครับผมไปถึงจุดพักแล้วก็เราก็วนออกมาเพื่อนนะ เป็นการแบบ ลองสมรรถนะแบบ เบาๆนะครับเบาๆ ไม่หนักนะครับ แบบลุยๆเล็กๆนะเอาพอได้ออกกำลังกายแล้วกันนะ ด้วยน้ำหนักของพวงมาลัยนะครับที่กำลังดีนะครับผมไม่หนักและไม่เบาจนเกินไปนะทำให้สามารถควบคุมรถนะครับได้ดีนะครับผมนี่เลยตรงนี้แล้วก็ไม่เหนื่อยนะครับเวลาเราขับรถบนเส้นทางแบบนี้นะแล้วก็นี่อย่างที่ผมบอกระบบช่วงล่างโอ้โหนะดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะเพราะว่าถ้ามันแข็งกระด้างไปกว่านี้นะมันจะ กระเด้งกระเทือนมากเลยนะครับเวลาเราเจอหลุมในเส้นทางธรรมชาติแบบนี้นะฮะ นะ ทางเริ่มแคบลงเรื่อยๆแล้วครับเพื่อนฮะนะฮะเมื่อกี้ยังใหญ่อยู่อันนี้แคบลงแคบลงนะฮะ อันนี้หน้าฝนก็น่าจะสนุกนะเพื่อนนะ น่าจะสนุกเลยทีเดียวนะฮะ เข้ามาถึงจนจุดพักนะครับผมเราก็เดินทางเข้ามาได้สักระยะหนึ่งในเส้นทางธรรมชาตินะตรงนี้ก็เป็นลานนะครับที่ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนกันนะครับผมนะวันนี้ฮะเราขับมา 3.0 ตัวนี้นะครับตัวท็อปสุดนะครับผมที่มีชุดแต่งนี่เห็นไหมฮะนะนี่จอดเทียบกันพอดีเลยอันนี้คือ 2.2 นะครับตัวท็อปนะฮะนะก็ดูเห็นไหมฮะนี่ตึงๆความแตกต่างนะครับก็ชุดแต่งไม่มีก็ย้ำกันอีกครั้งฮะถ้าเพื่อนๆอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ในตัว 2.2 ซื้อได้ฮะแสนกว่าบาทนะครับรวมกับผ่อนไปได้เลยนะครับบอกที่โชว์รูมผมอยากได้ชุดแต่งรอบคันนะครับให้กับเจ้า 2.2 ของผมนี่ จัดไปเลย นะจัดไปเลยนี่ไงเท่ๆเลยนะฮะก็เมื่อกี้เราเข้ามาได้สักระยะหนึ่งก็ เรียกได้ว่าระบบช่วงล่างนะฮะก็ พอวิ่งเข้ามาในทางที่เป็นทางดินทาง dirt นะฮะที่เบาๆแบบนี้มันก็ สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีในระดับที่แบบโอเคไม่เหนื่อยล้ามากแล้วพวงมาลัยน้ำหนักก็ดีนะครับที่ขับมานะครับผมนะที่สำคัญฮะเครื่องยนต์นะครับ 3.0 นะครับ 190 แรงม้า แล้วก็เครื่องยนต์ใหม่ 2.2 นะครับ 163 แรงม้า ก็เรียกได้ว่า ให้ความ คุ้มค่านะคุ้มราคานะครับใน ระดับที่แบบเอาไว้ใช้งานได้เลยทีเดียวนะฮะ เพื่อนๆที่ กำลังสงสัยว่าเอ้ยมัน คือ D-Max มันคือ D-Max ยกมาเลยนะครับ 100%แต่ แตกต่างกันเรื่องการดีไซน์เพื่อนการดีไซน์เนี่ย Mazda เขาจะดูออกแนววัยรุ่น สปอร์ตและโฉบเฉี่ยวกว่า Isuzu D-Max แล้วแต่ใครชอบนะว่าสไตล์แบบไหนนะครับผมนะก็ลองดูกันแล้วกันนะครับผมสำหรับ New Mazda BT 50 นะครับมีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะครับเริ่มจากรุ่น BT 50 ตัว Freestyle Cab นะครับผมตัวเกียร์6 speed เป็นเกียร์ manual นะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 762,000 บาท ขยับขึ้นมาฮะเป็นตัว Double Cab นะครับ 2.2 เหมือนกันนะครับเป็น High Racer นะครับอันนี้ได้เกียร์ 8 speed แล้วนะครับราคาอยู่ที่ 992,000 บาท ขยับขึ้นไปตัวเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ XTR นะครับ High Racer นะครับ เกียร์ 6 speed นะ 3.0 เป็นเกียร์ 6 speed นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ 6 speed นะครับราคาอยู่ที่ 1,242,000 บาท และรุ่นท็อปสุดนะครับที่ผมขับมานะฮะ BT 50 นะครับตัว Double Cab นะครับ 3.0 T XTR นะครับ4x4 นะครับ เป็นเกียร์ 6 speed เหมือนกันนะครับราคาอยู่ที่ 1,352,000 บาทครับเป็นยังไงครับเพื่อนๆฮะก็ลองเลือกดูนะครับว่าตัวเองเหมาะแบบไหนนะครับผมก็ ลองดูครับนะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้กับ New Mazda BT 50 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะเราจะมีรถอะไรได้ดูกันอีกนะครับก็รอติดตามนะกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยในช่อง Grand Prix Online ไปแล้วครับสวัสดีครับ